สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูน้ำในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ แต่วันนี้นะคะ ครูน้ำจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็สอนไปด้วยนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ หมายถึงพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระนะคะ และมีเสียงประสมเข้ากับสระนะคะ หรือมาตราตัวสะกดนะคะก็คือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ในแม่กอกานะคะทำให้แม่กอกามีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ค่ะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า เจ็ดสิบ นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบ นี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดข้อที่ เจ็ด นะคะ ให้ระบายสีช้าง ซึ่งพิมพ์คำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้านะคะ ตัวอย่างคำว่าพลาย พลายมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปเรามาดูคำอื่นๆกันนะคะ คำนี้ คำนี้อ่านว่าแก้ว แก้วมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ยากมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีกอไก่เป็นตัวสะกด น้อยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ดังนั้นคำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้าก็คือคำว่า อ่าคำว่าน้อยนะคะ ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเขาจะวงกลมแทนระบายสีนะคะ เรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งคำว่า ผัก ผักนักเรียนดูนะคะ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปเรามาดูคำถัดไปนะคะ คำนี้อ่านว่าปาก ปากมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีกอไก่เป็นตัวสะกด ดูคำต่อไปก่อนนะคะ คำนี้ผัด ผัดมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ และดาว ดาวมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีวอแหวนเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำไหนที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้าคะ อ่าเก่งมากค่ะ คำว่าปากนะคะ นักเรียนก็ระบายสีลงไปค่ะ ซึ่งคำว่าปากอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะ แม่กกนะคะ ให้นักเรียนระบายสีช้างลงไปนะคะ ระบายสีแค่คำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้านะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคำนี้อ่านว่า เดิน เดินมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ะเก่งมากค่ะ มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เรามาดูคำถัดไปกันก่อนนะคะ ค้อง ค้องมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ต่าง ต่างมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่าเก่งมากค่ะ มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ งาน งานมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ดังนั้นคำไหนที่มีตัวสะกดเหมือนกับคำว่าเดินคะ เก่งมากค่ะคำว่างานนะคะ นักเรียนก็ระบายสีช้างที่มีคำว่างานนะคะ จะเป็นช้างที่พิมพ์คำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้านะคะ แล้วคำว่าเดินกับงาน อยู่ในมาตราแม่อะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะ แม่กลนะคะ แม่กล ต่อไปข้อสาม โมง โมงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่าเก่งมากค่ะ มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ เรามาดูคำถัดไปกันนะคะ คำนี้ ยาม ยามมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ แสง แสงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ เหมือน เหมือนมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ดังนั้นคำไหนมีตัวสะกดเหมือนคำว่าโหม่งคะ เก่งมากค่ะ ก็คือคำว่า อ่าคำว่าแสงนะคะ นักเรียนก็ระบายสีลงไปค่ะ ค่ะ แล้วคำว่าโมงกับแสงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ก็คือมีงองูเป็นตัวสะกดนะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่าคำนี้อ่านว่างามนะคะ งามมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกดเก่งมากค่ะ ดูคำถัดไปนะคะ คำนี้แถม แถมมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ เที่ยง เที่ยงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีงองู
เลื้อย เลื้อยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ค่ะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ดังนั้นคำไหนที่มีตัวสะกด ดังนั้นคำไหนที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้าคะ เก่งมากค่ะ ก็คือคำว่าแถมนะคะ นักเรียนก็ระบายสีลงไปนะคะ แล้วคำว่างามกับแถมมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดนะคะ อ่ามีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ เก่งมากค่ะ แม่กลมนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ ศาสตร์ ศาสตร์มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไป เคียว เคียวมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่ามีวอแหวนเป็นตัวสะกด ดาบ ดาบมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่าบอใบไม้ พูด พูดมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ เก่งมากค่ะ ดอเด็ก แล้วคำไหนที่มีตัวสะกดเหมือนกับคำข้างหน้าคะ เก่งมากค่ะ ก็คือคำว่าพูดนะคะ ให้นักเรียนระบายสีลงไปตรงช้างที่มีคำว่าพูดนะคะ ค่ะ แล้วคำว่าศาสตร์กับคำว่าพูดมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่า มีดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กดนะคะ เก่งมากค่ะ แม่กดนะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ให้ขีดเส้นใต้คำที่มีตัวสะกดต่างจากคำอื่นค่ะ ตัวอย่างนะคะ งาน บ้าน บาท ห่าน แล้วเขาก็เฉลยว่า บาทนะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดต่างจากคำอื่นนะคะ ก็คือมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ส่วนคำอื่นจะมีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนดูที่ข้อหนึ่งค่ะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ โลง แกง กรุงกริง สวย นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าคำไหนมีตัวสะกดต่างจากคำอื่นคะ อ่า เก่งมากค่ะ ก็คือคำว่าสวยใช่ไหมคะ เพราะว่าคำอื่นมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กง แต่คำว่าสวย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด จะอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะ ดังนั้นก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าสวยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ เปิด มด ด้วย วัด นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าคำไหนมีตัวสะกดต่างจากคำอื่นคะ เก่งมากค่ะ ก็คือคำว่าด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าคำอื่นมีดอเด็กเป็นตัวสะกดก็คืออยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ส่วนคำว่าด้วยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดก็คืออยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ อ่านตามครูนะคะ นุ่ม นิ่ม แย้ม มาก นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ คำไหนคะที่มีตัวสะกดต่างจากคำอื่น เก่งมากค่ะ คำว่ามากใช่ไหมคะ เพราะว่าคำอื่นมี อ่า มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กลม ส่วนคำว่ามาก มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็คืออยู่ในมาตราแม่กกนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่ามากค่ะ ต่อไปค่ะ ลูก กราบ เทียบ ลูบ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ คำไหนมีตัวสะกดต่างจากคำอื่นคะ เก่งมากค่ะ ก็คือคำว่าลูกใช่ไหมคะ เพราะว่าคำอื่นมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่า มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กบนะคะ ส่วนคำว่าลูก มีกอไก่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าลูกค่ะ และสุดท้ายข้อห้า อ่านตามนะคะ สาว แล้ว ว้าว วาด นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ คำไหนมีตัวสะกดต่างจากคำอื่นคะ อ่า เก่งมากค่ะ คำว่าวาดใช่ไหมคะ เพราะว่าคำอื่นมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ อยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ ส่วนคำว่าวาดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ อยู่ในมาตราแม่ แม่อะไรคะ ตอบให้ชื่นใจหน่อย อ่า อยู่ในแม่กดนะคะ ก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าวาดนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูน้ำก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อเก้า หน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็คือให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ เห็น ศาสตร์ ดื้อ ร้อนนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูน้ำก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ